ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ จะพาพี่ลี่มาเดินเล่นแล้วก็มาหาอะไรทานค่ะ Fish and Chip ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครมาแถวบรุกลินนะคะ ก็ต้องมากินที่ร้านนี้เลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เรามาที่นี่กับรถไฟก็ได้นะคะ จากบ้านมาที่นี่รถไฟก็ประมาณ10 กว่านาทีค่ะ
And I'll go to Alan eat it. So
ถ้าเราจะข้ามฝั่งไปเกาะนั้นนะคะ เราก็มีเรือข้ามฟากด้วยค่ะ
How do they get away with people doing it who don't have a license?
We would have to pre-plan it.
Well, I think they do a quick call from there, really. But again, it's still not right.
Recap again. We can take some more
วันนี้อากาศดีค่ะ หลายคนก็เลยออกมาเดินเล่นแถวนี้นะคะ ซื้อ Fish and Chip มานั่งกินเหมือนเราเลยค่ะ เราจะมานั่งกิน Fish and Chip กันตรงนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวนกมาแย่งอาหารตอนนี้แหละค่ะดู
ผมชอบไม้ที่มันอยู่ในน้ำตลอดมันนุ่มมาก It's like tenderize. ผมคิดว่าผมจะใช้นี่ได้ไหม
อะไรคะ <laughs> อู้ว่าอุ้ย
โอ้ อ๋อ
Never mind.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะกิน อู้ใส่เกลือหรือยังพี่
Not in this one.
นี่ไงมันมีซอส tartar sauce อร่อยอันเนี้ย
I like ketchup.
ใส่ในชิปก็ได้พี่ใส่ในชิป
Oh my god.
พอแล้วพี่เค็ม
No, because it falls off.
ใส่ในชิปเธอสิใส่ในเฟรนช์ฟรายสิคะมันจะได้เค็มๆเอาปลาออกมาไว้ตรงนี้พ่อ พ่อคะ เอาปลามาไว้ตรงนี้ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ อันนี้ซีฟู้ดสเต็ก กินยังพี่
No, not yet.
อร่อยดี
อะไรไหม
อร่อยมาก มา เฮ้ยมาด้วย ร้านเนี้ย ร้านนี้มันขายดีมาก
เดี๋ยวเธอจะชอบอยู่กับบงเกาะไหมอยู่ที่เกาะไหม
Yeah.
แต่ว่า หาเพื่อนมันไม่ง่าย ตอน ลงเรือไป ที่นี่ ทุกครั้งใช่ไหม
Yeah.
มาก
คิดดูถ้าเธอลืมซื้อขนมปัง ถ้าเธอลืมซื้อขนมปังแล้วเธอต้องกลับมา
ใช่
ขับเรือออกมา แล้วก็นั่งขับรถไปอีก ขับเรือมาจากเกาะมาจอดเรือขึ้น รถขับไปซื้อของอีก
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วแม้แค่มีคายักแค่อยู่มีบ้านอยู่บนเกาะที่นั่น โชคที่มีร้านสำหรับขนมปังอะไรของเล็กๆใช่ไหมมันง่ายมันสำคัญที่นี่
หรือ
ใช่มัน เรือคายักใช่ไหมมันมา
ไม่ยังไกลอยู่ค่ะ
ใช่แต่ว่ามันยังเร็วกว่าสำหรับเราสำหรับ <laughs> สำหรับเรายังใช้เวลา10 นาที
นกนั้นได้ปลาไหม ยัง
อืมนี่
ได้
ใหญ่มาก
อืม นกได้ปลาค่ะ
He's like ฮ่าฮ่าแต่ว่ากินมาได้มันใหญ่เกินไป
อืม ใหญ่เกินไปใหญ่กว่าปาก
อืม
นกตัวนี้นะคะ มันหาปลาเก่งมากเลยค่ะ เขาดำน้ำลงไปนะคะเขาจะได้ปลากลับมาทุกทีเลยค่ะ
น่าจะเอ็มตัวนี้มันปลาใหญ่มาก
เมื่อกี้เขาได้ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ
Oh, I'm
เราจะขึ้น ไป ดูวิวข้างบนกันนะคะ พี่ลี่ขึ้นไปก่อนแล้ว ตามไม่ทัน จุดชมวิวข้างบนค่ะ อาจจะมองไม่เห็นวิวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้นไม้บัง
แต่ว่าผมอยากปีนจัง
ประเทศนี้เขา ไม่ค่อยให้ตัดต้นไม้กันค่ะ
We should climb that tree.
ประเทศออสเตรเลียนะคะ เป็นประเทศที่ อนุรักษ์ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เขาจะไม่ให้เราตัดต้นไม้เลยนะคะ ไม่ให้เราทำลายธรรมชาติค่ะ แล้วตัดต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ยัง อนุรักษ์ต้นไม้อยู่ค่ะ
I think I will.
Oh.
คุณพ่อ
Is your phone out your pocket?
พ่อมีไก่งวง
Yeah, you can make it?
อาหารเย็นของเธอพ่อ
Don't make it. จบโอเคกินมา
อาหารเย็นของเรา
ตรงนี้มันเป็นเลยนิดหน่อย
ระวังค่ะ ถ้าตกลงไป ก็เจ็บตัวนะเนี่ย
I think you can make this.
I thought it good.
โอ้ยอย่าไปกระโดดอันมันไกลเกินไป กระโดดไม่ ได้ตาย
No, how about you test it
พอดี
แม่ผมคิด
for us?
ไม่เอา
ว่าเธอทำได้
Yeah.
ไม่ได้ค่ะ
Whoa. Wait, oh, the jet ski.
ลองดู ตรงนี้มันเล่นด้วยนะ อืม
Base.
พ่อฉันไม่เอาเธอไปโรงพยาบาลนะ
ผมใช้บิ๊ก
ปีกอะไร
Your go, Mum.
มาไหมผมจะรับเธอได้
โอเคหนึ่งสอง
<laughs>
เกือบแล้ว
It's funny if Mum looks at the telly.
ถ้าไม่มีใครรับฉัน
เราจะรับ
ไม่ใช่
ทำแน่
พวกเธออย่าแกล้งฉันฉันรู้
ผมทำแน่ผมจะรับโทรศัพท์เธอ
<laughs> แค่โทรศัพท์ใช่ไหม มันแพงกว่าฉันใช่ไหม
ใช่ ไม่ถูกกว่า
อะไรโทรศัพท์มันแพงกว่าฉันไงก็เลยต้องดูแล ไก่งวงเยอะค่ะ มันเป็นสัตว์ ที่นี่นะคะ ที่หลายคนสงสัยว่า เราไปล่ากวางได้หรือเปล่าได้นะคะ ที่นี่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองกวางค่ะ แต่ว่าจะมีกฎหมายคุ้มครองไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ไอ้ ไก่งวงตัวเนี้ยค่ะ เพราะมันคือ สัตว์พื้นเมืองนะคะ แล้วก็ตะกรวดนะคะ ที่คุณพ่อเคยจับนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาไม่ให้เราจับเอามากินค่ะ เพราะมันเป็นสัตว์คุ้มครองค่ะ แต่กวางเราสามารถไปล่าได้นะคะ ว่ากวางไม่ใช่สัตว์พื้นเมืองค่ะ ก็เลยไม่มีกฎหมายคุ้มครองนะคะ แต่จิงโจ้ ถ้าไอตัววอลลาบีนะคะ จิงโจ้จะมี สองแบบนะคะ จะตัวเล็กแล้วก็สีดำกว่า เราเรียกว่าวอลลาบีค่ะ มันจะอยู่ในป่าแถบเมืองเมืองหน่อยค่ะ เหมือนแถวบ้านเรานะคะ เขาก็จะไม่ให้เราทำร้ายมันเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเราออกจากในเมืองไปประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง มันจะมีไอตัวจิงโจ้ที่ตัวใหญ่ ๆ นะคะ อันนั้นเราสามารถยิงได้นะคะ เพราะว่ามันมาทำลายพืชพันธุ์ของเกษตรกรนะคะ บางทีมันก็เข้ามาแย่งอาหารของ พวกสัตว์ พวกวัว พวกอาหารวัวอาหารแพะที่ เกษตรกรเลี้ยงไว้นะคะ เย็นนี้เราจะทาน tomyum ซี่โครงหมูกันนะคะ วันนี้เรา มีซี่โครงมา ทำ tomyum กันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะตัด
At night, but
Thanks แม่
โอเค คุณพ่อคะ
ครับผมใส่อะไร
ใส่ในหม้อค่ะ รอแป๊บนึง ใส่เลยค่ะ ใส่เกลือด้วยคุณพ่อ
เกลืออยู่ไหน
ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
พอไหม
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ เราจะใส่ ribs ค่ะ เราจะใส่ซี่โครง
Ribs. Baby back, baby back, baby back.
เวลาคุณแม่ทำ tomyum นะคะ คุณแม่ชอบใส่เครื่อง tomyum แบบปรุงสำเร็จด้วยนะคะ มันจะ เข้มข้นขึ้นค่ะ โอเค เราจะใส่นี่ด้วยค่ะคุณพ่อ
Tom yum.
ค่ะ tomyum paste นี่ค่ะ โอเคค่ะ ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ให้มัน
ทั้งหมด
ค่ะ ให้มันแซ่บๆ เพราะว่าเรามี ซี่โครงเยอะใช่ไหม เดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้นค่ะ คุณแม่ชอบให้มันเข้มข้นค่ะ ก็เลยใส่ ข่าตะไคร้เหมือนของไทยเรา แล้วก็ใส่เครื่องปรุงแบบสำเร็จรูปแบบนี้ด้วยค่ะ
คลุมเคล้า
เธอคล่องแคล่วอ่ะ
Yeah, man.
ใส่อีกช้อนหนึ่งให้มัน ไม่เผ็ดหรอก มันแค่เป็น ใส่น้ำในนั้นเหรอ ใช่ไหมใส่น้ำนิดนึงไหมให้มัน
No.
ล้าง
Yeah, แม่
ใช้นี้ใช้นี้ใช้นี้คนใช้ช้อนคนค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวทั้งหมดไหม
โอเคค่ะเทไปเลยค่ะ
เย้ เทไปเถอะ
โอเค น้ำ tomyum เราก็จะดูเข้มข้นขึ้นนะคะ คุณแม่ชอบทำแบบนี้ค่ะ เราจะใส่พวกสมุนไพร พวกตะข่าตะไคร้ ของไทยเรานะคะ แล้วก็จะใส่เครื่อง tomyum สำเร็จรูปด้วยค่ะ
ฮะ
อะไรคุณพ่อ
อยากกินเห็ด
กินเห็ด กินเห็ดเล่น ชอบเห็ดเหรอ
ชอบ
ชอบมากไหม
มาก
มากแค่ไหน
อืม
อุ้ยคุณพ่อลืมใส่รสดีด้วยค่ะ
No เธอ
ต้องใส่
จะกินเองผมจะกินเอง
รสดี ก้อนเดียวพอ ก้อนเดียวพอ ใส่ก้อนเดียว
มันพอเหรอ
ค่ะ สำหรับให้มันมีรสชาตินัวๆ เย้ ร้อนค่ะพี่ระวัง
Let's see. Ooh, that looks yummy.
มันเดือดหรือยังพี่ Bubbling yet?
Just on the sides. Oh, on this side.
โอ้มันเดือดแล้ว มันเดือดแล้วคุณพ่อ ต้องใช้
Make way, make way.
ไม่คิดว่าต้องใช้ ทอง นี่ค่ะ พี่อยากช่วยพ่อไหมพี่
Sure. Wait, what do we do?
แบบนี้
ใส่เนื้อลงไปค่ะ ใส่ซี่โครงลงไปค่ะ
เราช่วยกัน ช่วย Double prizes. Yay, P.
Yay me.
This is way more convenient.
<laughs> Yep.
ใช่ไหม มีคนช่วยเยอะใช่ไหม มันดีกว่าใช่ไหม
ครับ เราเก่งมากเลย
เย
Wow.
้ อะไรวะ จะได้หกไหมเนี่ย มันจะหกไหมเนี่ย
ไม่หกหรอก
แม่ยาย
We're too good at this one.
Am I too good? Like สองคน
โอเค
Too.
Yeah, two
Uh-huh.
good tips. ใช่ไหม Whoa, this one's mine. ของผมจริงๆ
This one, this one will be mine.
โอ้
ว้าว
อยากกินมาก
Me too.
อืม
ๆ
อ๋อ เออ เราก็ต้มปล่อยให้ เนื้อมันร่วนออกจากกระดูกนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่เห็ดนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คุณแม่ลืมค่ะ ลืมใส่พริกเผาค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะใส่พริกเผาตอนนี้นะคะทุกคน
Impressive to be able to sleep or
Yeah.
You know, like you say,
ใส่พริกเผาสักช้อนหนึ่งค่ะ
Yeah.
Yeah.
That's what I'm talking about.
Yeah.
But then again,
Raisin toast is good.
Yes.
With butter.
เดี๋ยวเราจะ ปล่อยให้เห็ดสุกก่อนนะคะ
With the dried
นิดหนึ่งค่ะ มะเขือเทศค่ะ ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ
But like I said, he still asks, I think he still asks permission if he can call it. But nonetheless,
Yeah, what's the science behind it?
Yeah.
What was he
ไม่แน่ใจว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อน
You know, people are pissed off and like, people are like, oh, I just want to get some talk to them and get them to come around.
Mm.
I didn't realise that, you know, that school was just pure evil.
Right,
Again, I asked that because it was a huge shock to our system. That's all it was.
Mm.
You know, and we weren't just prepared for it. But again, we don't.
Mm.
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เห็ดกับมะเขือเทศสุกนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วเราจะปรุงพวกมะนาวพวกน้ำปลาทีหลังค่ะ
Right.
Oh, I know what Lollies is like.
I'm like, there's so much spare space and she ends up in the weirdest place.
บีบมะนาวนิดหน่อยค่ะ
In. I'm going to, on Friday I've got a
It's good.
Okay. So you go to Central and then
And then
My conference will be boring though. That policy.
ฮัลโหลเยอะ
But I'm going for the free.
ๆช้อน
And I
เอาช้อนกับ ส้อมไปครับ
have friends in Sydney uni and I stay with them and they I don't actually.
ใน tomyum ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ tomyum ซี่โครงหมูค่ะ
Yeah.
เราจะเสิร์ฟเป็นหม้อเลยค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนตักใส่จานข้าวของตัวเองนะคะ
You go there?
ง่ายดีค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองค่ะ บ้านนี้กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ
Is it?
I like trees.
ค่ะคุณพ่อ เอาไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ เอาไปทั้งหม้อเลยค่ะ
Yeah. Come on, dirty mate.
<laughs> หิวไหม
Come on.
Did the police show up?
Nah.
Ah, that's not party then.
นี่เลย ค่ะ
There was nowhere to run. It was Check it out. Check it out.
Oh, wow.
Hope you like bean dip.
Oh my god, it's hot.
Hot. It's hot.
Temperature hot?
It's hot temperature.
Yeah. It looks it's steaming.
It's straight off. Dad, remember Matthew, the guy that I went riding with?
Oh, the tall guy?
Stronger, yeah.
Yeah.